ออกจากวัดเดี๋ยว <laughs> เมื่อยท้องแล้วพี่น้อง จะหากินข้าวกัน ร้านปากทางเขาวัดว่าขายข้าวปุ้นเดี๋ยวกินข้าวปุ้น โอ้เมฆฝนขึ้นมาอีกแล้วพุ่น น้ำมันท่วมเขา ถึงแล้วข้าวปุ้นซาวเหลือบ่เนาะเนาะ ย่างอยู่ว่าล่ะข้าวปุ้นเนี่ย ฮะ ได้ล่ะ อยากกินข้าวปุ้นจักจานนี่นะ มีหยังแน่ล่ะ มีน้ำหยังแน่นะ น้ำกะทิ น้ำปลาป่ะ น้องฟิล์ม น้องฟิล์มข้าวปุ้นเด้อ ปากทางเขาวัดป่าบ้านแก้งเฮา ข้าวปุ้นซาว น้ำยากะทิน้ำยาป่ามีหลายครับแวะมา ปากทางวัดป่าบ้านแก้ง อ่ะ มา ลองลองเบิ่ง แซ่บเด้ หนึ่งจานจ้า แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ค่าน้ำมูด
<laughs> อืม
กินน้ำเราน้ำคือเขากินยาแดงเลยเขาโอ้ยพี่น้องแท้
<laughs> อุ้ยบอกว่าเป็นคือเพิ่นดอกป่าเอ้ย
เป็นยังจังเบาอ่อนจนเราอยากน้ำพี่น้อง
<laughs> ว่า
โอ้ยแสบแห้งพี่น้องแสบแห้ง
เพิ่น เฮ็ดเอาเงินเอาทองเพิ่นเนาะผม
ย่างพักใส่บ่อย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 โอ้ย
นะ
เปิดไล่ออกน้ำ
อ่ะ
มามาพี่น้องมาโอ้ยจะแสบครับ เสียงเสียงหัวสุดาเบิ่งพักกระบอกใส่
เป็นจังไดน้ำบ่ท่วมเขาบ่
บ้านถ่วมเลยล่ะ
บ่
ถ้าไปเบิ่ง มีเนกงานรูปเหมือนมันเป็นมันถ่วมมีทั่วงาน
นี่ครับไผแวะมานะครับเนาะ มาบ้านแก้ง
มันบ่แห้งทั้งฝุ่นเนาะ
บ้านแก้งติดถนนสองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เดชอุดมน้ำยืนเนาะ ป้าเห็น ขึ้นเนินต้นสะแบงใหญ่ อ่าทางขวามือจะเป็นป้ายเขาวัดป่าบ้านแก้ง นี่แหละครับร้านเพิ่นตั้งอยู่นี่นะข้าวปุ้นซาว อ่าน้องฟิล์มเด้อ มาอุดหนุนมากินมั้งครับโอ้แซ่บผมกิน ก็แซ่บเลยอันนี้ติดใจมากินอีกเนี่ย แม่ค้าเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตัว <laughs> มาแต่วัด ไปเบิ่งหอระฆังเพิ่น
มันถ่ายในขนอละยางไปยางมาแล้วสิลมยางไว้โอ้
จักอีหยังตอดมือนะมือใครได้เนี่ย เนี่ย
มื้อเช้าเจ็บว่า
เนี่ย
ย่างมั่งเด้อเนาะ
เดี๋ยวถ้ายามองกัน
โอ้ยกลับมาท่านก็หลงรับก็หลง
แต่ยามองท่ากันนะ
เจ็บว่าย่างมั่งนะเนาะ
ม่นม่นในบรรทาที่เรามือเสา
ไป
มือเสานี่เฮามันจะไปบ้าน
ยาโต
เหรอ
ยางมันเจ็บอยู่เขาฐานนี้ขนอย
กระปุ่นอยู่นี่บีบสดๆเลยครับเด้อ มึงเด้อเดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่ง เนี่ย
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยเพิ่นบีบให้สดๆเลย อืม น่ะเห็นบ่เพิ่นเศร้ากระปุ่นเศร้ายังวะ
เดี๋ยวเด้อ
สดๆเลยมา ด้านน้องฟิล์มเด้อ ฟิล์มนี่เนาะ
ทีม
พรีมพรีมอ่า ทางแยกเขาวัดป่าบ้านแก้งขึ้นเนินมา เลยโค้งคุ้มค่ามา นี่ครับ สดๆแล้วครับมาบ้านนี้ ต้องการน้ำยาหยังใส่เลยเด้อ
ตักเอาเองครับยาง
อืม <laughs> เดี๋ยวผมไป ตักน้ำยาก่อน มียามองครับ ข้าวปุ้น มีผัก ถั่วลวก ผักอิหยังก็อื่นผักไผ่ผักอิหยังก็กันจอง มาปรุงอีกทีนึง ไผมักรสเด็ดรสเผ็ดรสเข้มก็ ปรุงเลย เติมพริกป่นก่อน โอ้เห็นหรือเปล่า
มันมาอยู่
ไผล่ะ
มาเอาก่อน
ฮะ
ไปให้ได้สุดบุญ
ใช้มันบ่ได้
เออ มันบ่ทันมา
ฮะ
มันบ่ทันมา
ให้ตัวไหน
โอ้โห ตอนมากินข้าวเที่ยง
ให้ให้บ่
โอ้
ให้ไม่ให้ให้ให้ตัวนี้เหรอ แต่ว่าให้มันกูหูตัวนี้
เฮ้ยบ่ได้ให้มันดอก
เอาซีมึง
ให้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 บัตร
ก็ยังก็ยังว่า เราหมอนเนี่ยขับรถ
อืม แซ่บ
พ่อกับเมียมันไปขี่รถไปทางนี้
โอ้ยมันกูฆ่าอยู่แล้วสัตว์
อืม
ขอน้ำมันลงมา
พ่อนั่งกินข้าวอยู่ ข้าวเที่ยงพ่อได้กิน
ใส่ผักลงไปไป
อู้ หัว เดี๋ยวนี้
ไผล่ะ
งามมัน
ฮะ
อันนั้นสื่อ
บ่
หัวงามเด็ก อาลาดอยู่
อืม
เจ็บบ่ล่ะ
อืมแซ่บแซ่บ
ครับบ่หลายปานใด
<laughs>
เอาละเนาะไปกินกับบ่คือของหัวหน้าบ่เกมแล้วเนาะ เดี๋ยวมันเรากิน เอาสมนั่นเกี่ยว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 หันเอาไปมาสามคน
ฮะ
โลเร็วๆคนนะ
ไปสิลงไปวัดบ้านมา
ไป
ผมเนี่ย
ไปยังอ่ะ
ไปเบิ่งเขาเจ้า ต้อยไม้เฮ็ดกุฏินะ
เป็นโลเป็นโลคนนะ สามคนมันสิ
อืม
น้องคนเอาผลจานคนใส่สองเสือ
เหรอ
ของหัวหน้านั่นโว้ยมันละกินแต่
อืม
ดี
ก็สะดวกอยู่สะดวกอยู่
เจ้คนดังในการพูนร้านหยังเกาะ
ร้านเสริมสวยอลังการ
อลังการ
เอา
อ๋อ
หรือไม่แต่เราสื่อให้รถแล้วก็สื่อให้
บ้า
แม่กับสมุนบ้านเรา
ถนนเส้นนี้รถหลายหลายพี่น้องเลย
ต้นแต่หน่อยแม่บ่บ่เฮ็ดหยังไดหน้าแล้วก็เฮ็ดให้ ไป ครับรถแล้วก็บ่ซ้อนให้ครับประหยัดไปพอ
ด่าแล้วเด้อได้ยินบ่ เราดีปานนั้นจะด่าแล้วเด้อ
จ้าได้อยู่
ด่าให้หยังดีจนด่า
อ๋อ
เออ มาเอาเดี๋ยวนี้
รถหลายครับ
เออแม่เนี่ย
หลังจากกินข้าวปุ้น อิ่มแล้วลงมาวัดบ้าน มันก็เจ้าเตรียมงานเสร็จกุฏิ นี่ข้าง หมอยาไว้ ห่อนละตัวนี่ โอ้ไก่หลายตัว คนบ่ค่อยหลายเนาะพ่อใหญ่ คนบ่ค่อยหลาย ก็เจ้าเมื่อยบ่ สั่งอีกกุฏิใหญ่เติบแม่นบอกกุฏิเพิ่น
คิดว่าง่ายเติบ
เฮ็ดเฮ็ดรูปทรงเก่าที่ไอ้ที่ที่ม้างออกน่ะบ่
ที่แม่นบ่จัก
หาวสีดาหน่อยมาตำสมพ่อใหญ่ มักนัดเนี่ย เห็นบ่ <laughs> ว่าจังไดก็ต้มน้ำเย็นให้เป็นน้ำร้อน
ครับ
โอ้เก่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้มีดเขาดีเนาะ
ครับ
ไม่ยัง
ไม่ยาก
ไม่ย่างหน้าเฮานี่บ่
ตัวฟันอยู่นี่ไม้ย่างตัวห้องไม้แดง
โอ้
เสา
ใครอยู่บอกละเอียดปัน โอ้ มีดเขา พวกไหนสามารถตัดต้นสำสาพวก ไฟฟ้าบ่
พวกเคน
เคน
คนคนแท่บ้าน
บ่ ไม่เอามาเฮ็ดกุฏิ โอ้ เฮ็ดเสา คดๆโง่ๆบ่ย่านมันเฮ็ดยากบ่พ่อใหญ่
บ่
ฮะ
มันจังเป็นธรรมชาติ
บ่ เอาแบบนั้นบ่